เอา
ที่ทูวัน
เอาข้างไหน
ตาลอยกับนักร้องเสียงเรียก
มันชอบ
กูเองอ่ะน้องตาลอยอ่ะ
เอาตัวไหน
วันนี้มีม้าหรือเปล่า ม้าตัวเดิมหรือเปล่า
ครับตัวที่หนึ่งครับ
Ready set three two พร้อมไหมเนี่ย
พร้อม Ready set three two one go shoot ไอ้ตัวอะไร
ขัดเงาดิสู้ไว้
ไม่น้องตีเลยอ่ะ
จืดพี่น้องทำเลยน้อย
Three two one go shoot
พี่เขาฮิตโชว์หน่อยเว้ยขอบโย
เออไม่ได้หรอออกสามไปแล้ว
เอาหัวโตหัวโต
ขอดูก่อนขอดูก่อน
Ready set
ไอ้ที่
วัน
เดียวเดียวเดียว
โลรัสอยู่แล้วผมอ่ะ มามาแล้ว
Three two one go shoot
สลับสลับมาดิมาดิครับสลับก่อนสลับสลับลงไหน
สนุกอยู่คนเดียว
วิ่งดิหาเดี๋ยวแม่ไม่วิ่งเลย
ไว้
โอ้โหนกกระจอกยาวหนีมาวินครับสนามหนึ่งครับ
แต้มเดียวแต้มเดียวแต้มเดียว
Three two one go shoot
ไปไปเลยแค่ความหมายเลยตัวหลักนะ ไม่ได้ตรงนี้อยู่แล้ว
Three two one go เฮ้ยหวานอร่อยหวาน นี่ชื่อหวานไม่น่ากลัวว่ะ
เออ